พาเพื่อนๆมาดูตะขบไร้หนามนะครับเพื่อนๆนี่ลูกโตๆครับ กำลังสุกกำลังงอมกินที่งอมจะจัดเนาะเพื่อนเนาะถ้าประมาณนี้เนี่ยจะฝาดนะครับ ต้องงอมแรงๆเพื่อนๆดูสิฮะลูกเต็มต้นเลย ตะขบไร้หนามนะครับปลูกง่ายโตเร็วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมีหรือยังนะเรามีแล้วนี่นะครับ มีจึงได้กินนะครับ มีเม็ดครับ อาโยย เอาเม็ดออกกิน อร่อยครับ แกจะไม่ฝาดนะอย่างนี้อุ้ยร่วงหลุดจนได้ อย่างเงี้ยจะฝาดนะครับอ้าวหลุดมาก็ลองกินดูครับ เนี่ยแค่กัดก็ฝาดแล้วครับ คอยกินสุกเต็มที่นะครับอร่อยมาก ตะขบไร้หนามครับ